มนตรีภราดรครับสั่งการสำนักงบประมาณแจ้งทุกส่วนราชการครับเร่งรัดการเบิกจ่ายงบกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผลักดันเม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบให้ประชาชนอย่างรวดเร็วครับนายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักงบประมาณย้ำความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อให้เม็ดเงินจากภาครัฐไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะงบรายจ่ายลงทุนที่มีบทบาทสำคัญต่อการสร้างการจ้างงานและกระตุ้นรายได้ให้กับประชาชนได้ติดตามความก้าวหน้าของการเบิกจ่ายอย่างใกล้ชิดพร้อมสั่งการให้สำนักงบประมาณแจ้งส่วนราชการทุกหน่วยเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และงบกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นให้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าครับ
ค่ะสำหรับงบกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งปรับเปลี่ยนจากงบเดิมของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตได้รับการจัดสรรจริง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และได้มีการเบิกจ่ายแล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท คงเหลืออีก เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยมีการลงนามในสัญญาแล้วกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง นอกจากนี้ยังมีเม็ดเงินอีกหลายหมื่นล้านบาท ของงบลงทุนภาครัฐ ที่กำลังทยอยเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งจะเป็นแรงส่งสำคัญต่อการฟื้นตัว การสร้างงาน และการสร้างรายได้ของประชาชน ย้ำว่ารัฐบาลจะเร่งรัดการเบิกจ่ายควบคู่กับการรักษามาตรฐานความโปร่งใส เพื่อให้ประโยชน์ถึงมือประชาชนและทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ